วันนี้นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์นะคะ เห็นไหมคะ นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ เนี่ยแม่ผอ.เพิ่งจะเจอเด็กๆครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นแป้ง เป็นบอม เป็นแก้ม เป็นโฟกัส เป็นครีม เป็นของขวัญ เป็นน้ำหวาน เนี่ยค่ะ เพิ่งจำได้ จำได้เท่านี้ก่อนลูกนะคะจำได้เท่านี้ก่อน นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์คุณครูก็ใส่ผ้าย้อมครามนะคะ วันนี้สวยเลยทีเดียว ซิ่นมีหลากหลายรูปแบบของประเทศไทย ลูกๆจะต้องขยันนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์เพราะอะไรลูก ทราบไหมว่าจังหวัดสกลนครนั้นมีนักท่องเที่ยวติดอันดับที่ 11 ของภาค อันดับที่ 11 ที่คนมาดู ถ้าเราขยันนุ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะ งามๆแบบนี้นุ่งซิ่นเนี่ยค่ะผ้าซิ่นหลากหลายลวดลายมัดหมี่แบบนี้นะคะแล้วคนมาเที่ยวเยอะๆ เราก็สนับสนุนให้คนทอผ้ามีรายได้ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะคนสวย โอ้ยสวยจังเลย มิกี่จัง มิกี่จัง อันนี้ปี2นะคะ ปี1จะถึงคนนี้ ยังใส่ผ้านุ่งยังไม่สวย เดี๋ยวก็สวยลูก มิกี่จังทำไมกระดุมมันจะดีดตาแม่นะคะลูก มิกี่จัง น้ำอิงส้มปลาน้อยหลายคนเลยแบงค์จิเต้สวยๆทั้งนั้น นี่คือนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ซึ่งเราทำต่อเนื่องมากว่า 15 ปี และจะรักษาวัฒนธรรมไทยไปอีกตราบนานเท่านาน ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะเตเตเต้ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมแบงค์จิ มิกี่จังนะคะ ทุกคนขอบคุณมากลูก น่ารักที่สุด เอาไหว้สวยๆสิไหว้สวยๆสิโอ้ไหว้งามๆค่ะค่ะไหว้งามๆนะคะ ลูก นี่คือนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์แล้วเราจะนุ่งทุกวันศุกร์เพื่อให้ประเทศไทยสุขใจกับการได้ดูลายมัดหมี่ไทยดังไกลไปทั้งโลกค่ะรู้จักไหว้ด้วย แม่จบตรงนี้รู้จักไหว้ด้วยอ้วนโอ้ยสวยละสิตัวเอง <laughs> ดูน้อง